สวัสดีรอบเย็นนะคะทุกคนวันนี้ก็มาที่สวนนะคะนี่ค่ะมะพร้าวค่ะแล้วก็จะพามาดูค่ะนี่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่แต่แต่นี่ค่ะวิธีปอกมะพร้าว จับมีดตรงปลายมีดเห็นไหมคะไม่ใช่ปลายมีดตรงคล้ายๆใกล้ๆด้ามจับแล้วก็เอียงสี่สิบห้าองศาค่ะใช้เขาเคาะลงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นนะคะ มันก็จะทำให้ น้ำไม่มันพุ่งน้อยลงอะค่ะนี่นะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่สี่สิบห้าองศา เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นบ้างๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะนี่เป็นก็คือที่ว่าอาชีพเก่าแก่ดั้งเดิมกินง่ายค่ะเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกกินก๋วยเตี๋ยวได้เลยค่ะ ร้านน้ำพริก นี่ค่ะตำน้ำพริกขายเป็นอะไรที่ เงินดีมากๆจ้ะเนี่ยค่ะง่ายๆเลยค่ะ ผัก อย่างละห้าบาทสิบบาทนะคะเพื่อนๆรวมๆแล้วก็คือเนี่ยค่ะ เรียบร้อยน้ำพริกปลาทูนะคะง่ายๆเลยค่ะ ผักพวกนี้ก็จะมีประโยชน์ไม่ใช่แค่บำรุงร่างกายให้สุขภาพดีหรือว่า หุ่นดีนะคะแต่ในช่วยเรื่องของเส้นผมค่ะแต่ให้ผมนั้น สีขาวน้อยลงชะลอการเกิดผมขาวค่ะ ก็ผักสีเขียวนะคะช่วยได้ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะวันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวมาทั้งวันแล้วนะคะแล้วก็มา ตัดด้วย น้ำพริกกันบ้างค่ะเพื่อสุขภาพ ใครได้อะไรกินก็มาแบ่งปันได้ค่ะการทำน้ำพริกก็ไม่ยากค่ะ หรือว่าจะทำขายก็ไม่ยากเราดูคล้ายๆกันได้นะคะเพียงแต่เน้นความสะอาดแล้วก็ถ้าแต่งพวกใบตองอะไรเงี้ยค่ะมีใบตองด้วย ผสมวิถีชาวบ้านแล้วก็ความเป็นวินเทจหน่อยๆ มันก็ทำให้น่าซื้อหรือหาตลาดหรือขายหน้าบ้านตัวเองก็ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าตรงนั้นเป็นแหล่งชุมชนยังไงก็ขายได้ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำคือขายมานานแล้วค่ะและเป็นอะไรที่ขายง่ายไม่ต้องคิดซับซ้อนค่ะ แต่เขาก็ทำสะอาดจริงๆค่ะวางของก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้เราเป็นคนกินผักได้ทุกชนิดกินผักเก่งมากค่ะ เพราะว่าฟันเราคล้ายๆฟันสัตว์เลยนะคะ <laughs> เพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าฟันเราเรียงคล้ายๆฟันควายเลยค่ะไม่รู้ว่าชมหรือว่าด่านะคะเพื่อนๆนี่จ้าอร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ มาค่ะอันนี้ก็ใบบัวบกนะคะก็ไม่ได้เกี่ยวกับอกหักอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆมันกินได้มีประโยชน์จ้ะเป็นพืชพันธุ์สีเขียว อันนี้ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะเพราะว่าวันนี้กินเผ็ดมาเยอะแล้วสงสารกระเพาะ ใส่เม็ดสองเม็ดพอจ้านั่นก็เป็นพริกหยวกค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียว